ว้าวอย่างสวยครับ อู้ นี่ครับลูกทุ่งแท้ๆครับ เครื่องเต็มปิดทุ่งเม็กใหญ่นะครับเพื่อนๆนะ นี่ ว้าว ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้กับผมว่างอี Lee นะวันนี้ผมก็จะพามาที่ ทุ่งเม็กใหญ่นะเพื่อนนะ แถวนี่แหละแถวบ้านผมนี่แหละนะไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะ ปีที่แล้วเขาไม่ได้ทำนานะครับ นี่ตรงนี้ จะเป็นทุ่งหมดเลยจะรกกว่านี้หน่อยอันนี้มัน มันโล่งแล้ว เรามาลองดูกันนะครับผมมันจะมีหรือเปล่านะเพื่อนนะ ติดตามมันนะครับผมถ้าไม่มีตรงนี้เราก็จะลองมุดไปทางนู้นดูนะเผื่อมีนะ อันนี้ฝั่งนู้นผมยังไม่เคยไปนะผมมาแค่ฝั่งนี้นะโอเคเพื่อนไปรับชมกันเลยครับผม เหมือนจะเป็นวอร์ดปลากัดแล้วก็เหมือนจะไม่ใช่วอร์ดปลากัด อุ้ยใช่อยู่เพื่อนๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมเขามาทำอยู่กลางน้ำแบบนี้วะเนี่ย นี่ เฮ้ย โอ้ตัวเมียอย่างสวยเลยครับ ตัวเมียครับผม วอร์ดแดงแป๊บเลยว่ะ ไฮ อยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมเนาะนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อุ้ย ของแท้ว่ะ อยู่ว่ะเพื่อนๆเฮ้ย นี่ครับเห็นไหม มือผมนี่ ก็ไม่มีใครหรอกนะ จุบ นี่โอ้โห เพื่อน ว้าวอย่างสวยครับ โอ้ นี่ครับลูกทุ่งแท้ๆครับ เครื่องเต็มปิดทุ่งเม็กใหญ่นะครับเพื่อนๆนะ นี่ ว้าว สวยจัด ยึบ อู้น้ำดำปิดเลยเพื่อน ถ้ามีตัวนะโอ้โหผมไม่อยากจะคิดเลยเขียวแป๊บอุ้ย เจอแล้วเจอแล้วเพื่อน อุ้ย หมดนี้ครับ ดูครับ อู้น้ำดำขนาดนี้นะ นี่เห็นไหมอุ้ยตัวยังอยู่ เพื่อนเห็นปะนี่นี่เห็นไหมข้างในน่ะ นี่หู เห็นไหม นี่ ว้าว ให้ให้โผล่หัวออกมาด้วย ดูนะเพื่อนนะ เจ้ายังไงได้เนี่ย เจ้ายังไงได้นี่ เดี๋ยว ถ้าน้ำดำขนาดนี้นั่นเพื่อนนะ ตัวนี้อุ้ยไม่คิดเลย อุ้ย เพื่อน ว้าวดูครับ อุ้ย เขียวแป๊ดเลยอะ สุดยอดอ่ะ ดูเพื่อน แท้ๆเลยนะครับเนี่ย บ้านผมว่า ดู ลูกอุบลนะเพื่อนๆนะโอ้ย สีครับ เขียวแป๊ดเลย ว้าว จัดไป ไม้นี้ไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่นะเพื่อนนะเพราะว่ามันดู นี่เห็นไหม มันไม่มีปลาใช่ไหมแต่มีนะครับผม เห็นไหมนี่หูน้ำ น้ำปิดครับผม นี่แหละที่ต้องการ ถ้าน้ำแบบนี้นะเพื่อนนะ ปลาก็จะชอบ มีตัวก็คือเขียวอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ ตัวเล็กๆอะมันเยอะอยู่นะ ต้องน่าจะประมาณอีกสักเดือนนะเพื่อนๆนะถ้ามาอีกสักเดือนนี่ก็ ผมว่าน่าจะเยอะ น้ำมันยังน้อยอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน เจอแล้วเจอแล้ว ฮึบ เห็นไหม นี่ เปิดฝารอแล้วผม ฮึบ ให้ดูเดี๋ยวให้ดู ว้าว ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับเพื่อนๆแต่ว่าดูสีกับเครื่องเขานะ นี่เห็นไหม ใจเย็นลูกพ่อใจเย็น เดี๋ยวให้ดู ชัดๆอุ้ย นี่แหละครับ อีสานแท้ๆครับเพื่อนๆเฮ้ย ไป จัดไป เจออีกหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมเขาแอบดีมาก เห็นเปล่าเห็นเปล่า ตามเพื่อนดูน้ำ <laughs> น้ำคัน นี่ ว้าว ตาไม่ดีหาไม่เจอนะเพื่อนนะ <laughs> สุดยอดไปล่ะ ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยว มันต้องแหวกดูข้างๆก่อนนะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน มันต้องดูข้างๆเลยนะเพื่อนนะเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้อยู่ในวอร์ดเขานะ ไปทั่วนะป่านี่ นี่ดูน้ำแบบนี้จะเอาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูดิ
เอ้โอ้โหยังดูว่า ยังดูวันเพื่อนหูแต่ไซส์นี้ไม่ใหญ่นะหูแต่ว่า ดูครับ คุณก็ทำบอร์ดได้เก่งมากเลยนะตัวเล็กเองนะ นี่ ตัวเล็กเองแต่ว่าทำบอร์ดได้โอ้โหดูน่าจะไปกัดกันมา <laughs> จะไปกัดกันมานะเพื่อนนะเอาโอเค เพื่อนดูนะ ตะกี้เป็นบอร์ดเล็กๆนะเหมือนจะไม่เหมือนจะไม่ใช่บอร์ดเลยอ่ะ ผมแต่ผมก็ลองมือช้อนดูนะ แล้วมันเห็นแบบเขียวแวบๆอ่ะ <laughs> เขียวแวบๆเพื่อนเดี๋ยวดูนะ ดูนะดูนะ โอ้ยนี่เพื่อนดู นี่เห็นไหม รู้ตัวดีด้วยนะ โอ้ย ครับดู <laughs> ตัวเล็กๆอ่ะ
ดูครับ โอ้ว้าว เอาเพื่อนๆดูครับผม โอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆนะ เฉียวแป๊ดเดี๋ยวเราดูหันดูให้ดีๆก่อน นี่ครับ เฉียวๆนั่นนั่นเพื่อนนะ โอเค ในคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ได้มาสี่ห้าตัวแล้วนะนะ นะ อันนี้อันนี้เป็นคำอะไรผมไม่รู้นะ ผมจะเรียกว่าเป็นทุ่งเม็กใหญ่นะเพื่อนนะ นี่ ดูไหมเห็นไหม ที่หาก็มีแค่นี้เขาทำนาทุกปีปีที่แล้วไม่ได้ทำนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปทางนู้นดูนะเพื่อนนะ ผมจะข้ามไปดูว่าจะมีไหมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนสวัสดีครับ